สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือลับคมข่าวคืนนี้กับผมประวันสิริอิสระนันท์ครับและทุกประเด็นจะชัดเจนในลับคมข่าว
ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ประสานกำลังปปง สคบ บุกทลายเครือข่ายแชร์ลูกโซ่ จับกุมผู้บริหารผู้ถือหุ้นบริษัท U FUN สโตร์จำกัด พบประชาชนร้องเรียนจำนวนมาก แจ้งธุรกิจขายตรงแต่กลับไม่มีสินค้า ใช้รูปแบบใหม่ออกเงินสกุลยูโทเค็นแชร์ลูกโซ่ยุคดิจิตอลทำงานอย่างไร กฎหมายเข้าคุ้มครองได้ครอบคลุมหรือไม่ ทำอย่างไรให้ประชาชนรู้ทันกลเกม
คุณผู้ชมครับลับคมข่าวคืนนี้ดูเหมือนว่าก็จะมาเรื่องราวที่อาจจะหนักสักนิดหนึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์แต่ว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมต้องรับฟังไว้เนื่องจากน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะใครที่ผ่านมาสนใจจะทำธุรกิจลงทุนในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะธุรกิจเครือข่ายหลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ากวาดล้างหนึ่งบริษัทที่เรียกตัวเองว่าเป็นบริษัท ธุรกิจเครือข่ายนะครับเดี๋ยวลงมารายละเอียดอีกทีนึงว่ามีลักษณะรูปแบบอย่างไรแต่ว่าแน่นอนว่าเข้าข่ายของการเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับ หลายคนอาจจะเคยจำได้นานมาแล้วเราเคยมีอีกหนึ่งมหากาพย์ของแชร์แม่ชะม้อยในอดีตครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งคดีนะครับซึ่งใหญ่ทีเดียวนะครับเนื่องจากว่ามีผู้เสียหายร่วมเนี่ยมากกว่าเป็นหมื่นๆรายทีเดียวหนึ่งแล้วก็เป็นการที่เข้าไปทลายแก๊งต้มตุ๋นแบบนี้แล้วก็มีการติดตามมาระยะเวลาหนึ่งแล้ววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูรายละเอียดกันนะครับว่าบริษัทที่ชื่อว่า U FUN Store จำกัดบริษัทนี้เนี่ยมีกระบวนการเกิดขึ้นมีอยู่และกำลังจะดับไปยังไงวันนี้เรามี สองท่านในรายการในช่วงแรกก่อนที่จะมาร่วมอธิบายรายละเอียดกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมีวิธีการหลอกลวงผู้บริโภคอย่างไรบ้างนะครับสำหรับช่วงที่สองเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูรูปคดีต่อกับทางด้านของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่สำหรับช่วงแรกครับเรามีสองท่านในรายการในขณะนี้นะครับข้างๆผมท่านแรกนะครับท่านเป็น ตัวแทนจากสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยจะมาอธิบายวิธีการสมัยใหม่ในปัจจุบันในโลกดิจิทัลเนี่ยแชร์ลูกโซ่อาจจะไม่ได้ เข้าใจง่ายๆเหมือนอดีตที่เป็นแชร์แม่ชะม้อยแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างนะครับผมอยู่กับคุณสามารถเจนชัยจิตรวินิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นผู้สื่อข่าวนะครับที่ตามติดเรื่องนี้มาโดยตลอดระยะเวลาหลายเดือนแล้วก็ใกล้ชิดมากๆมีข้อมูลเชิงลึกเชิงลึกต่างๆที่จะมาแชร์ให้เราฟังกันนะครับหลากหลายเรื่องราวที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับกระบวนการแชร์ลูกโซ่นะครับผมอยู่กับทางด้านคุณพรทิพย์ม่วงใหญ่ครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับกระบวนการของบริษัท U FUN Store จำกัดนะครับได้เดินดำเนินการอย่างชัดเจนขึ้นยาวมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าคนที่ติดตามเรื่องนี้ก็คือสองท่านที่มาคุยในรายการในช่วงแรกนี่แหละฮะอยากจะไปเริ่มต้นกันก่อนที่ทางด้านคุณพรทิพย์ในฐานะที่คุณพรทิพย์เนี่ยติดตามคดีนี้มา
ค่ะ
มันเริ่มต้นมีความไม่ชอบมาพากลตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เริ่มต้นย้อนไปเมื่อประมาณพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะจับคดียูฟันโดยตรง
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยเกิดประเด็นปัญหาในเรื่องของแชร์ลอตเตอรี่ที่กำลัง
อืม ครับ
ดี เอส ไอ กำลังทำหน้าที่ในการที่จะรวบรวมผู้กระทำความผิดอะค่ะในตอนนั้นก็คือไปหาข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับการทำแชร์ลูกโซ่จากเจ้าหน้าที่ต่างๆแล้วก็
ครับ
หาแหล่งข่าวซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้หรือว่าศึกษาทางด้านแชร์ลูกโซ่เนี่ย
อืม
ว่ามีกระบวนการอย่างไรบ้างวิธีการป้องกันและลักษณะรูปแบบของแชร์ลูกโซ่ในปัจจุบันนี้มาในรูปแบบไหน
ครับ
จากการคุยในหลายๆฝ่ายนะคะก็มีการพูดถึงธุรกิจยูฟันเนี่ยสอดคล้องตรงกันมาประมาณ สี่ถึงห้า คนด้วยกัน
ครับ
เลยเป็นจุดเริ่มต้นทำให้มีการศึกษาหาข้อมูลอย่างมากขึ้นลึกขึ้นว่าธุรกิจยูฟันนั่นคืออะไร
ฮะ ครับ
จนมาตอนหลังเนี่ยก็คือพยายามหาคนที่เข้าไปศึกษา ทางด้านทางการทำธุรกิจของยูฟันจากบุคคลต่างๆก่อนนะคะก็อาศัยช่องทางผ่าน
อืม
Facebook เนี่ยแหละค่ะในการที่จะถามผ่านผ่านก่อนในตอนนั้นว่ามีใครรู้ข้อมูลมากจากนั้นก็จะมี
ครับ
inbox เข้ามามากมายแล้วก็เริ่มบอกว่ามันมันไม่ชอบมาพากลอย่างไรบ้าง
อืม ครับ
มีลักษณะการทำธุรกิจอย่างไรบ้างจนตอนหลังเนี่ยก็มีการหาข้อมูลเพิ่มเติมเจอมาเจอที่สมาคม
ฮะ ครับ
ของคุณจ๊อบเนี่ยแหละค่ะก็มีการประสานพูดคุยข้อมูลกัน
อืม ครับ
แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้ประสานกับทางแค่สมาคมเพียงแค่ที่เดียว
ครับ
ก็มีการพูดคุยกับทางแหล่งข่าวคนอื่นๆที่ไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแวดวงของธุรกิจขายตรงแวดวงของธุรกิจอีคอมเมิร์ซด้วยอะไรเงี้ยก็ให้ข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลนั้นมาตกผลึกวิเคราะห์กับสิ่งที่ทางยูฟันได้ประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์
อืม ฮะ ครับ
แล้วก็เชิญชวนสมาชิกว่ามันแตกต่างและมันมีข้ออะไรที่ผิดกฎหมายบ้าง
อืมคือเพราะฉะนั้นมาดูเรื่องของลักษณะของของเขากันสักนิดหนึ่งคือบริษัทนี้เนี่ยมีรูปแบบการดำเนินการอย่างไรคนที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกหรือว่าเข้าไป ลงทุนเนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับธุรกิจเครือข่ายใช่ไหมฮะรูปแบบของการเข้าไปซื้อสินค้าสมัครสมาชิกมีการได้ค่าในหน้าต่างๆรูปแบบของยูฟันนี่เหมือนหรือแตกต่างกับธุรกิจเครือข่ายทั่วไปยังไงบ้าง
ธุรกิจของยูฟันคือหลักๆเขาบอกว่ามีรายได้ทั้งหมดสามทางด้วยกันนะคะก็คือทางแรกก็คือในเรื่องของการเอาสินค้าไปขายผ่านทางระบบของเขา
ครับ อืม ครับ
อันที่สองคือการเอาเงินไปลงแล้วมูลค่าเงินมันจะเพิ่มขึ้นเป็น point
อ่า
ซึ่ง point ก็จะตีเป็นเงินตราที่ในโลกออนไลน์ของเขาอันดับที่สามคือการหาสมาชิก
ครับ
แต่ดูจากการลักษณะการดำเนินการของเขาแล้วเนี่ยสมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยเน้นหาการสมัครสมาชิกมากกว่า
อืม
มีการเชิญชวนให้เข้าไปสมัครสมาชิกเสียค่าอัตราการค่าสมัครก็ประมาณขั้นแรกนะคะ point แรกก็อยู่ที่
ครับ
หนึ่งหมื่น เจ็ดพันห้าร้อย
อย่างต่ำ
อย่างต่ำสูงสุดอยู่ที่
ขั้นต้น
หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท
ครับ อืมคือมีมีแผนมีแผนทางการเงินการตลาดทางการเงินชัดเจนเลย
ส่วนใหญ่ มีแผนมีกราฟทุก ก็มีแผนค่ะว่าค่าสมัครเท่านี้นะมันจะได้เป็นแลกเป็น
ครับ
U Point เท่าไหร่
ครับ
และจะมีค่าแต้มอยู่ในโลกออนไลน์ของเขาสกุลเงิน U Token เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ฮะ อืมคือสามทางรายได้สมาชิกแต่ว่าบางคนก็ต้องถามเหมือนกันว่าจริงๆแล้วธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจะต้องมีสินค้า เป็นตัวชูโรงเป็นหลักว่าเขาขายอะไรถ้าถามว่า U FUN ขายอะไร
ถ้าถามว่า U FUN ขายอะไรจากการทำข้อมูลนะคะก็มีการประสานกับทางสคบ
ครับ
มีการโทรไปขอสัมภาษณ์แล้วก็ขอดูเอกสารบางส่วนก็คือการจดทะเบียนซึ่งเดิมทีเนี่ยบริษัท
อ่า
U FUN Store ซึ่งมีผู้ถือหุ้นรายหลักคือสามท่านมีชาวมาเลเซียด้วยแล้วก็เป็นคนไทยด้วยนะ
ครับ อืมเป็นบริษัทข้ามชาติ
ค่ะ
ครับ
ทำธุรกิจจดทะเบียนเป็นธุรกิจขายตรงนะคะในเดือนของพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็เริ่มดำเนินธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดอย่างเปิดตัวอย่างเต็มที่นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ในส่วนของการจดทะเบียนนั้นอ้างอิงว่ามีการจดทะเบียนเป็นธุรกิจขายสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มผลไม้
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์พวกเครื่องสำอาง
อ่าที่จดทะเบียนไว้
แต่ ถูกต้องมีการจดทะเบียนมีการยื่นเอกสารข้อมูลนะคะแหล่งผลิตอะไรอย่างนี้
ฮะ ครับ อืม
ก็เป็นการแนบเอกสารแต่ว่าตัวรูปผลิตภัณฑ์อ่ะจากดูการเอกสารของสคบที่ไม่สามารถเปิดเผยผ่านทาง
ครับ
ออกอากาศได้อะไรอย่างนี้นะคะก็ไม่พบตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจน
ฮะ คือมีแต่ชื่อในในการในการ
มีแต่ชื่อมีแต่หนังสือรองรับว่าเอ่อได้บริษัท U FUN Store มีการดำเนินการทำธุรกิจกับ ร้านนี้นะ
ครับ
อ่าฮะตามเลขที่อยู่นี่นะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผลิตสินค้าประเภทนี้นี้นี้นะคะแล้วก็มีหนังสือจดทะเบียนจากกระทรวงพาณิชย์
อืมอืม ฮะ ครับ
นะคะกรมการค้าภายในว่าเปิดธุรกิจดำเนินการนี้แต่หลังจากเมื่อวานนี้ทางสคบมีการออกมาให้ข้อมูลนะคะในวันที่มีการเดินทางไปจับกลุ่มนี้เขาก็บอกว่าในส่วนการตรวจสอบสอง
อืม ครับ
สองร้านที่มีการยื่นเอกสารว่าทำธุรกิจกับยูฟันผลิตสินค้ายูฟันเอาไปขาย
ครับ
นะคะเป็นร้านขายของชำ
เป็น <laughs> กลายเป็นร้านขายของชำไป
เป็นร้านขายของชำทั้งสองร้านทั้งสองแห่งเลย
อืมอืมคือคุณคุณสามารถฮะคือถ้าถ้าดูสามทางรายได้ที่ทางด้านของคุณพรทิพย์บอกเนี่ย คือถ้าเขาอธิบายในเชิงว่าผมก็ดูจากในในเว็บนะส่วนหนึ่งเขาก็พยายามจะบอกว่าเขาเป็นตัวกลางในการเชื่อมระหว่างคนที่อยากจะขายสินค้าคนที่ซื้อสินค้าเหมือนกับว่าถ้าเรานึกถึง Amazon นึกถึง eBay ตัวกลางที่เป็นตัวเชื่อมออนไลน์ต่างๆเขาทำอย่างนั้นได้ไหมฮะ
คือณวันแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย
ครับ
เขา เริ่มจากคนมาเลเซียนะครับ แล้วเขาเข้ามาก็จะขายกาแฟแหละ แล้วเขาไปเจอโครงการโครงการหนึ่ง
อ่า
เห็นเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับเขาก็เลยเอ้ยเขา
ครับ
มาทำอสังหาริมทรัพย์ดีกว่า เขาก็เลยใช้ตัวบางกอกมารีนาเนี่ยเป็นตัวชูโรง
อืม ครับ
ให้คนมาลงทุน พอคนลงทุนคนมีความเชื่อถือก็เอาเงินมาลงทุน
ครับ
ฉะนั้น การที่เขาบอกว่าเขาเป็นอเมซอนหรือเป็น eBay อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคือการอุปโลก
อ่า ครับ
คือการอุปโลกคือการ ทำให้คนตอบปัญหาสังคมให้ได้ว่าเฮ้ยคุณทำธุรกิจอะไร เพราะว่าตอนที่เขาบอกว่าเขาทำนู่นทำนี่ทางทีมงานเราเนี่ยเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ทางนักข่าวเนี่ยเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่ามันไม่จริงเลย
อืม ครับ
นะครับมันไม่จริงนะครับบางกอกมารีน่าก็เป็นหนังสือชี้แจงแล้วว่า
อา อืม
คุณเป็นแค่สัญญาในหน้าขายแค่หนึ่งร้อยยูนิตนะ
ครับ
ทางตัวเจ้าของเองก็มาลงในสำนวนพนักงานสอบสวนว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
อา
นะครับตรงนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่าเอาแล้วคุณบอกว่าคุณคุณสร้าง ตัวบางกอกมารีน่า
อืม
หมายความว่าอย่างไร
เพราะฉะนั้นกฎหมายรองรับตรงนี้ก็ไม่ชัดเจนเหมือนกัน
คือคือไม่ชัดเจนใช่
ใน ในแง่ของตรงนี้อธิบายอีกนิดนึงก็คือว่าในส่วนของทาง
ครับ
U FUN มีการอ้างว่าเขาไปถือหุ้นส่วนกับบางกอกมารีนาในการสร้างโครงการอสังหาริมทรัพย์โครงการนี้
ครับ
นะคะย่านสมุทรปราการ
อืม
แต่ที่แท้จริงแล้วทางบางกอกเขามีการแถลงการภายหลัง
อืม
ซึ่งดิฉันก็ได้นำเสนอข่าวไปแล้วเช่นกันว่าเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไม่ได้ลงทุนนะเพียงแค่บริษัท
ครับ
U FUN เนี่ยมาซื้อหนึ่งร้อยยูนิตไป
อืมครับ
เหมือนเหมือนเหมือนเราเป็นนายหน้าค่ะ
สัญญาในหน้า
ครับ
ซื้อไปแล้วไปขายต่อเนี่ยอะไรอย่างนี้
อืม คือ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับ ฟังในเบื้องต้นแล้วเนี่ย เราจะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมในช่วงของรับประเด็นข่าวนะครับ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูก่อนว่า แล้วถ้าเกิดเราจะไปสังเกตว่าบริษัทไหนเนี่ยมีวิธีการหลอกลวงเรา หรือว่าบริษัทนี้มีความน่าเชื่อถือแค่ไหน จะดูอย่างไรว่าบริษัทนั้นเข้าข่ายของการเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะครับ วิธีการดูจะทำอย่างไร ช่วงนี้ไปติดตามในรับประเด็นข่าวครับ
ขอบคุณคุณประวันมากครับ และพบกับผมวรานนท์ปัจจัยโคในช่วงรับประเด็นข่าว วันนี้นะครับเรามีเกร็ดความรู้และสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับธุรกิจแชร์ลูกโซ่มาฝากท่านผู้ชมครับ แชร์ลูกโซ่ก็คือการระดมทุนจากประชาชนนะครับที่แพร่หลายและขยายตัวออกไปอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีการจ่ายผลประโยชน์ในผลตอบแทนที่สูงนะครับในระยะแรกและจ่ายเงินตรงต่อเวลา และผู้ประกอบการมักอ้างว่าจะนำเงินไปลงทุนอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ได้ผลตอบแทนสูงในระยะเวลาสั้นๆนะครับเช่นการซื้อขายน้ำมัน แชร์แม่ชะม้อย หรือการซื้อขายที่ดินในราคาถูก แชร์นาคย่าเป็นต้นนะครับ ลักษณะของผู้ประกอบการนะครับมีทั้งที่เป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล โดยอาจตั้งมาในรูปของบริษัทจำกัด มีหนังสือจดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์ โดยจะเริ่มจากการโฆษณาชักชวนประชาชนให้มาร่วมลงทุนอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนซื้อน้ำมันที่ดินเป็นต้น และอ้างว่าจะจ่ายผลตอบแทนให้ในอัตราที่สูง และจ่ายในเวลาอันรวดเร็ว เป็นเครื่องมือในการดึงดูดลูกค้า ซึ่งผู้สนใจจะร่วมลงทุนจะต้องจ่ายเงินในอัตราที่สูง โดยจะมีอัตราผลประโยชน์เมื่อหาสมาชิกมาร่วมลงทุนกันต่อไป จึงจะจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนได้ โดยจะทำการหาสมาชิกเป็นทอดๆนะครับ เพื่อนำค่าสมาชิกหรือค่าซื้อสินค้ามาปันผลกัน ดังนั้นผู้ที่เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่จะต้องเสียเงินในอัตราที่สูง และสมาชิกใหม่เองนะครับก็ต้องหาสมาชิกเพิ่มอีก เพื่อที่ว่าจะได้ค่าสมาชิกจากสมาชิกใหม่ ยิ่งหาได้มากนะครับก็จะได้เงินคืนมามาก ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะได้ผลกำไรมากกว่าที่ลงทุนไป ซึ่งคนที่อยู่สูงๆก็จะสบาย และถึงจุดหนึ่งในกลุ่มที่ไม่สามารถนำเงินมาหมุนได้ ก็จะหนีหายไป ทิ้งไว้แต่เพียงหนี้สินกับคนที่อยู่ในระดับล่างๆ และวิธีการรับมือธุรกิจแชร์ลูกโซ่นะครับหรือวิธีการสังเกตว่าธุรกิจใดเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่นั้นก่อนอื่นเลย ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งตอบตกลง และเสียค่าสมาชิก รวมถึงค่าสินค้าให้กับกลุ่มคนใดๆนะครับจนกว่าที่ท่านผู้ชมนั้นจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าธุรกิจที่ท่านผู้ชมจะร่วมลงทุน เป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่หรือไม่ อย่างในยุคดิจิตอลนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ง่ายๆนะครับโดยการคีย์ชื่อของบริษัทที่ท่านผู้ชมสนใจนั้นลงไปใน Search Engine ที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งข้อมูลที่ปรากฏนั้นก็จะใช้เป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจว่าท่านนั้นจะตัดสินใจร่วมลงทุนกับบริษัทนั้นหรือไม่ ทั้งนี้ก็เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ และทั้งหมดนี้คือรับประเด็นข่าวในวันนี้ไขทุกประเด็นเค้นทุกคำตอบกับผมวรานนท์ปัจจัยโค พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ